เนี่ยเห็นไหมครับมีการ ถากหญ้าถากอะไรนะครับตัดยงตัดหญ้าให้อย่างดีนะครับ อ่านี่คือความสวยงามนะครับของต้นยางนาเนาะ นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกนะครับต้นยางนาบริเวณ ข้างๆของถนนนะครับบริเวณโซนด้านหน้านะครับซึ่ง พื้นที่อย่างนี้นะครับมีไม่เยอะเนาะนะครับมีไม่เยอะเลยนะครับประมาณหนึ่งงานเท่านั้นเองนะครับแต่ผมดูต้นไม้ที่ปลูกนะครับนับได้ประมาณสี่สิบกว่าต้นนะครับ นี่นะครับ ต้นยางนาเหล่านี้นะครับ ประมาณสองปีเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าต้นเติบโตสวยงามนะครับเจ้าของมีการ ตัดแต่งกิ่งด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ นี่ ครับตัดแต่งกิ่งต่างๆด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมีการ ถากหญ้าถากอะไรนะครับตัดยงตัดหญ้าให้อย่างดีนะครับ อ่านี่คือความสวยงามนะครับของต้นยางนาเนาะ นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ก็ ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับของเจ้าของท่านนะครับแต่ว่าด้านหน้านะครับท่านมีการปลูกต้นยางนานะครับ อ่าซึ่ง ยางนานะครับ เป็นต้นไม้ที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์เยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นใบเป็นต้นนะครับ รวมไปถึงนะครับถ้าเกิดว่าเราปลูกเขาไว้เฉยๆนี่นะครับเขาก็ยังให้อากาศบริสุทธิ์กับโลกของเรานะครับก็เลย ถือว่าเป็นต้นไม้สารพัดประโยชน์เลยนะครับ น้ำยางของเขานี่ก็สามารถที่จะนำไป ใช้ประโยชน์ได้นะครับ อายุประมาณสักยี่สิบปีนี่นะครับสามารถนำไปเจาะ นะครับเจาะรองเอาน้ำยางนี่นะครับ สามารถเอาไป เติมน้ำมันนะครับ แทนน้ำมันได้นะครับใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลได้นะครับ วันนี้มีมีผู้มาส่องต้นไม้ด้วยนะครับ อ่ามีอยู่สองคนนะครับน้องกีตาร์นะครับ ครับกับน้องต้นข้าวนะครับ มาด้วยวันนี้จะพาไป เที่ยวตลาดนะครับตลาดระหว่างประเทศนะ ตลาดช่องสายตะกูนะครับที่สายหกนะครับพื้นที่บริเวณนี้ประมาณสัก หนึ่งงานนะครับปลูกต้นไม้ได้สี่สิบกว่าต้นนะครับต้นนี้ใหญ่นะครับนี่ ครับนี่ ต้นนี้สูงประมาณสักสามเมตรครึ่งสี่เมตรเลยนะครับนี่ต้นนี้นะครับ นี่ มีคนมามาส่องต้นไม้ด้วยนะครับวันนี้โอ้โห คึกครื้นเลยทีเดียวนะครับโอ้ใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหม ใหญ่ใหญ่ <laughs> อ่าใหญ่นะครับเอาลองลองลองเทียบดูที่กับแขนกับแขนกีตาร์ต้นไม้กับแขนอะไรใหญ่กว่ากันอ่ะเทียบดูสิ โอ้ต้นไม้ใหญ่กว่าแขนคนอีกนะครับนี่นะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับตัดแต่งกิ่งออกมานะครับมันก็จะดูดีนะนะครับ แต่ว่าแต่ว่าแล้วแต่คนนะนะครับ บางคนนี่ท่านก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับบางคนท่านก็ รักที่จะปล่อยมันไว้เลยนะครับก็ก็แล้วแต่นะนะครับอันนี้แล้วแต่ความ ชื่นชอบส่วนบุคคลเลยนะครับ ดีหมดเลยผมไปเห็นมาหลายแปลงแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาปลูกเนาะคุณผู้ชมเนาะนะครับระยะ ให้ให้มันได้นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดปลูกทีเกินไปนะครับ บางคนนี่ปลูกเมตรคูณเมตรเลยนะครับ มันก็จะมีผลต่อระยะยาวนะครับ ก็คือ อ่าต้นไม้มันจะไม่อ้วนนะครับ
นู่นนู่นที่เขาต้น
มันจะผอมๆแล้วก็สูงๆขึ้นไปนะครับ
ดูดู
แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะ
ดูดูใหญ่
แล้วแต่ความต้องการของคุณผู้ชมนั่นแหละนะครับ
ดู
อะไรลูก
นู่น
ต้นใหญ่ไหมครับ ใหญ่ โอ้โห
นู่น
<laughs> นะครับ
นู่นนู่น
ต้นโอ้มีนะอะไรน่าสนใจอีกลูก
ดู
อ่ะไปดูสิไปดูไปดูอ่ะตามไปดูเลยลูกต้นไหนอีกต้นไหนอีก
นู่น
ต้นนู้นใหญ่ไหมลูก โอ้ต้นนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะนะครับ ต้นนี้จะมีอ่าเครือเถาวัลย์ด้วยนะครับ พันนะครับ
นู่น
เถาวัลย์พันนี่ไม่ใช่ของดีนะครับ
นู่นนู่น
แกะออกนะครับ แกะออกนะครับ
นู่น
แต่อันนี้มันตัดแล้วแหละครับ
นู่นนู่น
ถูกตัดไปแล้วนะครับ
นู่นก็นู่น
อ่าดูเลยลูกครับรู้เลยครับ อ่านะครับนี่ครับ
อะไร
โอ้ดูดีครับคุณผู้ชมครับนะ ไม่ว่าผมไปเห็นป่าที่ไหนเนาะผมก็อยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมดูนะครับ คุณผู้ชมจะได้ดูหลากหลายนะครับ หลากหลายมิติหลากหลายมุมมองนะครับ ว่า ป่าแต่ละที่แต่ละส่วนแต่ละจุดนี่นะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียข้อเด่นยังไงบ้างนะครับ
นู่น จีดูจีจีจีดู
นะ หัวไร่ปลายนาคุณผู้ชมมีพื้นที่นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ ปลูกได้เลยนะครับคุณผู้ชม การปลูกต้นไม้นี่นะครับ มีแต่จะโตไปหน้าเนาะนะครับคุณผู้ชมรีบปลูกเร็วนะครับ มันก็จะเติบโตเร็วนะครับ ถ้ามัวแต่คิดอยู่นะครับ ต้นไม้ก็ มันก็ยังไม่ได้เติบโตไปไหนหรอกนะครับ มันก็จะอยู่ที่เดิมของมันนั่นแหละนะครับ เท่าเดิมนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้จะมีอยู่สี่แถวครับคุณผู้ชมครับหนึ่งสอง สามและก็สี่นะครับมีแถวที่สี่นะครับ จะจะมีแถวที่ห้าอีกต้นนึงแทรกเข้ามานิดหน่อยนะครับ แต่โซนนี้ดูเหมือนจะจะไม่ค่อยโตเท่าโซนด้านหลังเนาะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ อันนี้โซนโซนฝั่งนี้นะครับทีนี้โซนฝั่งข้างหลังที่เราผ่านมานะครับ
นู่นนู่นนู่น
นี่ครับ โซนฝั่งหลังเรานี่จะโตกว่านะครับ
ทุกคน
ทางนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่
นู่น
เราปลูกด้วยนะครับ ว่าพื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยมันเป็น
ดู
เป็นอะไรบ้างนะครับ มันจะมีความมีปุ๋ยอะไรเยอะไหมยังไงนะครับครับ
นู่น
ตรงไหนลูก
นู่น
โอ้ไปดูเลยครับ ไปดูอ่าไปดูต้นนู้นนะครับ นี่ นี่ ใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
ใหญ่นะ <laughs> ใหญ่กว่าคนนะครับ แต่อายุนี่น้อยกว่าคนนะนะครับ คนนี่สองสองปีกว่าๆนะครับ ต้นไม้นี่ประมาณสองปีเท่านั้นแหละนะครับ อืม
นู่น
นะ น่าสนใจนะครับอ่ะไปดูต้นต่อไปเลยลูกต้นต่อไปนะครับ นี่ ก็จะมีร่องรอยการกินของแมงกีนูนด้วยนะครับนี่ แมงกินูนก็มีการมากัดมาแทะมากินนะครับ
นู่น
ครับผม
นู่น
อ่า โอเคครับ ต้นใหญ่ๆเลยนะลูกนะนะครับ แมงกินูนจะมากัดมาแทะมากินคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงกังวลอะไรนะครับ สวนผมเจอมาแล้วนะครับ ช่วงต้นเท่านี้แหละมันจะมากินบ่อย ประมาณต้นสองปีนี่แหละ แมงกินูนมันจะชอบกินที่สุดเลยนะครับ อ่าพอมันกินเสร็จปุ๊บนะครับ ยอดเราก็จะด้วน <laughs> แล้วมันก็จะโผล่ยอดขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ มันเติบโตได้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะแทงยอดใหม่ออกมานะครับ ทับยอดเดิมนะครับ แล้วมันก็จะเติบโต ขึ้นไปได้เหมือนเดิมเลยนะครับ
นู่นนู่น
ครับ มีมีอะไรอีกลูก
นู่น นู่น
อู้สงสารเลยเหงื่อไหลใครย้อยเลยนะ
นู่น นู่นนู่น
<laughs> อ่าไปดูไปดูต้นนู้นไปดูต้นนู้นนะครับ
ต้นต้นแบบ
เออ มีแต่ยางนาเลยนะครับคุณผู้ชมครับสวนนี้นะครับ บริเวณสวนนี้เนาะ ข้างหลังนะครับ ก็จะมีการปลูกต้น ตะไคร้นะครับ และสวนแปลงใหญ่นู้นนะครับ ก็จะมีการปลูก
นู่น
นู่นครับ ต้นทุเรียนเนาะนะครับ
นู่น
ครับผม
นู่น
ซึ่งทุเรียนภาคอีสานนี่ก็ถือว่าเป็นทุเรียนที่ มีรสชาติก็โอเคเลยนะครับ รสชาติดีเลยนะครับ ผมก็เคยซื้อมากินอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับ โอ้ต้นนี้สูงประมาณสามเมตรครับคุณผู้ชมครับ สูงขึ้นไปนะครับ อ่ะโอเคครับ วันนี้นะครับได้คลิปไปฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งคลิปเนาะนะครับ ระหว่างที่จะเดินทางไปไปตลาดนะครับ ช่องสายตะกูนะครับ ก็พื้นที่นี้นะครับ อยู่บริเวณที่สายโท อ่า ห้าใต้นะครับคุณผู้ชมครับสายโทห้าใต้
นู่น
นะครับ
นู่น
ตำบลจันทเพชรนะครับจันทเพชรอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ